แจ้งข่าวด่วนตั้งแต่คืนนี้พรุ่งนี้อัปเดตสภาพอากาศตั้งแต่เย็นนี้ 17 ถึง 20 สิงหาคม 2567 สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับในช่วงนี้ก็ต้องจำแนก FC ของแอดมินนะครับด้วยกันเป็นจำนวน 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือได้ฝนแล้วนะครับหนักด้วยแล้วก็ลมแรงนะครับส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่รอคอยบางพื้นที่ไม่ตกมาเป็นสัปดาห์ 1 เดือน 2 เดือนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงอีกเช่นเดียวกันพื้นที่ที่มีฝนในช่วงนี้แล้วก็ตกดีงามนะครับตกต่อเนื่องตกติดต่อกันหลายชั่วโมงก็คือบริเวณทางประเทศไทยตอนบนในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีแนวของร่องมรสุมที่พัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือทางอีสานบนประเทศลาวตอนบนนะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวบริเวณทางประเทศจีนทางตอนใต้ณปัจจุบันนะครับด้วยลักษณะเช่นนี้เองนะครับก็ส่งผลทำให้บริเวณทางประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางตอนบนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางนะครับมีปริมาณของฝนเพิ่มแล้วก็ฝนตกกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมส่วนในช่วงตั้งแต่วันพุธที่ 21 สิงหาคมจนถึงช่วงวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม จับตากระแสของลมบนนะครับสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป 5 กิโลครึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีกระแสของแนวลมพัดสอบเกิดขึ้นก็คือจากลมฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็กระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนเข้าพัดปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทางประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณทางอีสานตอนบนถึงตอนกลางซึ่งในช่วงนี้มีแนวของร่องมรสุมพัดผ่านจึงทำให้บริเวณทางภาคเหนือภาคกลางตอนบนและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องนั่นเองนะครับกลับมาดูที่ฝนฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงนี้บริเวณทางภาคกลางนะครับก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนในช่วงเย็นถึงค่ำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถือว่าปริมาณของฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับเนื่องจากว่ามรสุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนในขณะที่บริเวณทางภาคใต้กับบริเวณทางภาคตะวันออกในช่วงนี้จะมีปริมาณของฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางต่อเนื่องติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตกหนักติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นแนวด้านรับมรสุมนั่นเองนะครับคลื่นลมทะเลในวันนี้ทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวประมงนะครับเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับในช่วงนี้ท่านใดนะครับมีแผนการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับก็ขอให้ตรวจเช็คสภาพอากาศนะครับเพราะว่ามีพายุไต้ฝุ่นออมปึนนะครับที่มีศูนย์กลางอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทางประเทศญี่ปุ่นคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทางด้านตะวันออกของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตจากแบบจำลองนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือว่าช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 กลุ่มฝนส่วนใหญ่ตั้งแต่ปริมาณของฝนตกเล็กน้อยจนถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเน้นทางด้านตะวันออก ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาดูแอดมินเป็นคลิปแรกนะครับ ก็คือตรงไหนที่มีสีฟ้าปริมาณความชื้นไม่เกิน 5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตรงไหนมีสีเขียว สีเหลืองหรือว่าสีส้ม หมายถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับ ดูจากภาพนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก็ปริมาณของฝนส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่างที่แอดมินได้บอกไปก็คือจะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บริเวณทางภาคเหนือจะเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อย แล้วก็จะตกลักษณะกระจายตัวนะครับ แล้วก็ครอบคลุมถึงบริเวณทางภาคกลางตอนบนด้วยนะครับ ส่วนบริเวณทางภาคกลางนะครับ ตอนล่างนะครับ แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออกนะครับ ส่วนใหญ่ปริมาณของฝนไม่ค่อยมีนะครับ บริเวณทางภาคใต้นะครับ ในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเน้นทางภาคใต้ตอนกลางนะครับ ตั้งแต่แถวทางระนองนะครับ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ทางสุราษฎร์กระบี่หรือทางนครศรีธรรมราชนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆนะครับ ในบริเวณทางทะเลอินเดียนะครับ ที่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็จะมีพายุด้วยกันจำนวน1ลูกนะครับ ก็จะผลักนะครับ จะผลักทำให้กระแสของลมชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆเนี่ยจะส่งผลทำให้มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ จะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับเข้าพัดปกคลุมในพื้นที่บริเวณของทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยกำลังต่อเนื่องนะครับในขณะที่พื้นที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับทางอีสานตอนบนแล้วก็ทางประเทศลาวเนี่ยจะมีแนวของร่องมรสุมปกคลุมอยู่ในขณะที่บริเวณทางเวียดนามตอนบนนะครับทางอ่าวตังเกียและรวมถึงทางประเทศจีนนะครับในช่วงนี้จะมีความกดอากาศต่ำเนี่ยหรือก็คือน้องๆของพายุนะครับในขณะที่เราดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆอยู่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมเลยในช่วงเวลา 5 นาฬิกานะครับทางประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับทางประเทศจีนนะครับกระแสของลมจะหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาก็คือถูกหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนั่นเองและหากพ่อแม่พี่น้องสังเกตดีๆนะครับในบริเวณทางประเทศอินเดียที่ติดกับบริเวณทางบังกลาเทศเนี่ยก็จะมีความกดอากาศต่ำอีกจำนวนหนึ่งลูกที่ปกคลุมอยู่แล้วก็ปกคลุมต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับจากปัจจัยดังกล่าวนี้นะครับก็ส่งผลทำให้แนวของร่องมรสุมเนี่ยก็จะมีกำลังเล็กน้อยถึงมีกำลังปานกลางเกิดขึ้นในบางช่วงเวลาจึงไม่แปลกที่บริเวณทางภาคเหนือทางประเทศลาวตอนบนแล้วก็ทางอีสานบนถึงกลางจะมีปริมาณของฝนตกชุกตกแช่ตกต่อเนื่องหลายชั่วโมงติดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปริมาณของฝนตกหนักแต่จะเน้นปริมาณฝนตกสะสมและตกต่อเนื่องจากนั้นแอดมินขออนุญาตเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลาบ่ายนะครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านรับมรสุมต่างๆอย่างเช่นทางภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตกทางภาคใต้นะครับจะมีปริมาณของฝนเพิ่มนะครับมรสุมมีกำลังเล็กน้อยถึงมีกำลังปานกลางนะครับและพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือก็คือช่วง 4 โมงเย็นท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับบริเวณทางประเทศไทยเรียกได้ว่าทั่วไทยเลยยกเว้นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ปริมาณของฝนอาจจะน้อยกว่าเพื่อนฉะนั้นถ้าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับในพื้นที่บริเวณของทางประเทศไทยมีปริมาณของฝนเพิ่มก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเนื่องจากว่าแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูกระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ากระแสของลมฐานเมฆหรือก็คือกระแสของลมที่สูงจากน้ำทะเลขึ้นมานะครับจะสูงประมาณ 1,500 เมตรหรือว่าประมาณ1กิโลครึ่งจะเริ่มมีกำลังแรงตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปเสาร์ที่ 17 สิงหาคมแล้วก็ ในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในประเทศไทยด้วยกำลังปานกลาง ฉะนั้นหมายความว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะเข้าพัดปกคลุมไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้เรียกได้ว่าปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นทั่วไทยนะครับและหลังจากนั้นตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับกระแสของลมบนจะมีแนวลมพัดสอบเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะทำให้ฝนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับฉะนั้นต้องจับตาปริมาณของฝนที่จะเพิ่มขึ้นยิ่งกว่านี้อีกตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับก็คือกระแสของลมจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็จากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดสอบเข้าหากันบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะส่งผลกระทบกับบริเวณทางภาคเหนือทางภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกในขณะที่ทางภาคใต้ก็จะได้รับอานิสงส์จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นเอาละครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้แอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากคนละ1กำลังใจครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดี